สวัสดีค่ะ ช่อง Miss You Channel นะคะ วันนี้หญิงจะมาสอนวิธีการถอนเงินจากแอป TikTok ไปยังบัญชี True Money Wallet นะคะ อยากรู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวตามไปดูในคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Miss You Channel ด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราก็กดไปในแอป TikTok นะคะ พอเรากดเข้ามานะคะ เราก็ไปกดตรงที่ฐานรูปโคมข้างล่างขวามือนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอเรากดเข้ามาหน้านี้นะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงรูปเหรียญสีเหลืองข้างบนนะคะ รูปเหรียญข้างบนซ้ายมือนะคะ อ่าพอเรากดเข้ามานะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ตรงนี้เราก็กากบาททิ้งเลยนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินนะคะที่หญิงได้มาจากการ ดูวิดีโอนะคะ อ่า ตอนนี้หญิงก็ได้แค่ อ่า ยี่สิบห้า จุดหกสิบสี่ บาทนะคะ ซึ่งยังไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้หญิงก็จะมาถอนให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะ เราจะถอนเงินเราก็กดตรงจำนวนเงินนะคะ พอเรากดถอนเงินนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้นะคะ ซึ่งที่จริงแล้วมันจะมีตั้งแต่ สาม บาท สิบห้า บาท หกสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ ในนี้ก็คือจะไม่มี สาม บาทนะคะ เพราะว่าหญิงเคยทำการถอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งจำนวน สาม บาทนะคะ ก็สามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวนะคะ อ่า มันก็จะมีแค่จำนวนที่ เริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ จากนั้นเราก็เลือกจำนวนที่เราต้องการถอนนะคะ ซึ่งหญิงจะเลือก สิบห้า บาทนะคะ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็กดถอนเลยนะคะ พอเรากดถอนแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี บัญชี True Money Wallet นะคะ ซึ่งหญิงเคยเชื่อมไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะถอนเข้าธนาคารหรือว่าถอนพร้อมเพย์นะคะ ก็กดตรงที่เพิ่มนะคะ ใครอยากจะถอนไปยังบัญชีธนาคารนะคะ ก็กดตรงเพิ่มนะคะ พอกดมาหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมี การโอนไปยังบัญชีธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็มี True Money Wallet นะคะ ซึ่งหญิงเคยเชื่อมกับบัญชี True Money Wallet นะคะ หญิงก็จะใช้ บัญชี True Money Wallet นะคะ เราก็กลับมาหน้านี้นะคะ พอเรากดมาหน้านี้แล้วนะคะ คือตรงนี้นี่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เชื่อมกับบัญชีอันไหนเลยนะคะ มันก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลบัญชีนะคะ แต่อันนี้คือหญิงเคยเชื่อมแล้วนะคะ มันก็จะง่ายหน่อยนะคะ ถ้าใครที่เชื่อมแล้วนะคะ ก็กดตรงที่ถอนเงินตอนนี้เลยนะคะ อ่าพอกดเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็กดไปเลยนะคะ ยืนยันกันยืนยันเพื่อถอนเงินนะคะ กดไปเลยนะคะ อ่าพอกดมาหน้านี้นะคะ มันก็จะเขียนว่ากำลังดำเนินการถอนเงินนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเงินอาจจะเข้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะคะ แต่เงินอาจจะเข้าเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ เห็นไหมคะข้อความมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะขอเอ่อบันทึกหน้าจอไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปดูจำนวนเงินในบัญชี True Money Wallet นะคะ เห็นไหมคะว่าจำนวนเงินมันก็ จะลบลงนะคะจำนวนเงินที่หญิงถอนไปมันก็จะหายไปนะคะ อ่าเห็นไหมคะข้อความมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในบัญชี True Money Wallet กันนะคะ เอาค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงจะเข้าไปดูจำนวนเงินในบัญชีนะคะ พอเข้ามาในบัญชีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คยอดเงินกันเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเงินเข้าแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกหญิงมีแค่หกสิบกว่าบาทนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ เพิ่มมาเป็นแปดสิบเอ็ดบาทนะคะ ซึ่ง หญิงลืมบันทึกหน้าจอก่อน ก่อนที่เงินจะเข้าให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเงินเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติกัน ทุกคนตอนนี้ประวัติยังไม่มานะคะ แต่ว่าจำนวนเงินเข้าแล้วนะคะ ประวัติมันก็จะ มาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่าจำนวนเงินเข้าแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเงินเข้าเร็วมากเลยนะคะ ใครที่อยากได้ รายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ค่าขนมนะคะ ก็สามารถไปดู TikTok แล้วก็ รับจำนวนเงินนี้มาใช้ได้นะคะ วันนี้หญิงก็จะมาสอนแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Miss You Channel ด้วยนะคะ